ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
กิโลละ1 บาทมา2 เดือนแล้วขยับขึ้นได้หรือยังกว่าจะได้ไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะหน้าฝนดอกร่วงก็ไม่มีลูกอีกแต่พอหน้าแล้งอะน้ำก็ไม่พอรดต้องตื่นตั้งแต่ตี 2เพื่อไปรดน้ำพอทีนี้เขาทำไร่ทำสวนกันเยอะน้ำก็เลยไม่พอรดและถ้าคุมเพลี้ยจักจั่นหรือเชื้อราไม่อยู่ก็จะเป็นแบบ
ไม่เหลือมะเขืออะไรแล้ว ตอนนี้มะเขือเหลือกิโลละ1 บาทนี่แม่ค้าบอกเองโอ้ยปลูกก็ยากนะ น้ำเยอะก็ตายน้ำน้อยก็ตายนี่เป็นโรคอีกแล้ว นี่ถ้าเพี้ยลงนี่ตายทั้งสวน นะ ตอนหน้าแล้งเนี่ยโอ้ยไม่มีน้ำลดหรอกแย่งกัน แต่พอตอนหน้าฝนนะโอ้ยราคาตกต่ำตกต่ำตกต่ำ นะครับชาวมะเขือชาวสวนมะเขือเหลือกิโลละบาทตอนนี้เอาไปขนเอาไปทิ้งแล้วนะตอนนี้ นะ นะครับชาวสวนเอาไปขนไปทิ้งนี่ภาพข่าวมี นายกว่าไงเลิกขำยังขำไหม มะเขือโลกินหรือโลกินเราโลกินหรือ <laughs> พูดผิดโลกิโลละ1 บาทนะ นายกขำไหม <laughs> นะ <coughs> ตลกไหมมะเขือเหลือกิโลละ1 บาทแล้วนายกขำหน่อยไหม นะฮะขำกับอนุทินเฮ้ยคุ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 ย นะครับรู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหม รู้เรื่องรู้ราวอะไรบ้างไหม นะ มะเขือก็ลงนะข้าวก็ลงมันสำปะหลังก็ลง น้ำมันขึ้นเอาขึ้นเอา นะครับ นะ ช่วยมาแก้หน่อยที่จะแก้ยังไงมะเขือเนี่ย เหลือกิโลละบาทเนี่ยตอนสมัยลุงตู่นี่3 บาทท่านผู้ชม นะแล้วก็ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆจนตอนนี้เหลือบาทเดียวแทบจะไร้ค่า ถุงหนึ่งก็10 โลก็ขายได้10 บาทอ่ะ จะไปคุ้มอะไรล่ะ นะมันจะไปได้อะไรล่ะถุง10 โลก็10 บาทถุง5 โลก็5 บาทอย่างเงี้ยเหรอ เก็บแทบเป็นแทบตายปลูกแทบเป็นแทบตายกว่าจะได้แต่ละลูกกว่าจะได้แต่ละต้น นะครับ โอ้โห นะ สงสัยตอนนี้ต้อง ไปขุดดินขายก่อนแล้วแหละนะชาวสวนมะเขือ นะครับ ไม่รู้จะขายอะไรก็ไปขุดดินขายก่อน เข้าสภาแล้วนี่ใช่ไหมนายกเข้าสภาครั้งแรกโอ้โห นะครับแถลงการก็ลุ้นอยู่นะลุ้นอยู่นายกจะพูดอะไรผิดหรือเปล่าว่า <laughs> มีอะไรให้ลุ้นตลอดอ่ะ นะครับจะพูดอะไรผิดๆเถอะก็เปล่าว่าเข้าสภาแล้วนะ ไอ้ฝ่ายค้านนี่บอกอะไรนะบอกพุ่งเป้านายกคนเดียวเพราะว่าโพยหลุดโอ้ ติงตองมาก นะครับ โพยอะไรหลุดนะ สมองนะทั้งส้มทั้งแดงนะพอๆกันเนี่ยมันก็เรียกว่าสมยอมกันเนี่ยไอ้พรรคส้มพรรคแดงเรื่องอภิปรายมีเยอะแยะมึงไม่อภิปรายเนี่ยข้าวราคาตกต่ำเนี่ยมึงไม่อภิปรายอ่ะ ฮะ ใช่ไหมน้ำมันราคาแพงเนี่ยมึงไม่อภิปรายอ่ะ นะ เนี่ยมะเขือกิโลละ1 บาทเนี่ยมึงไม่อภิปรายอ่ะ มึงอภิปรายอะไรอุ้งอิงวะ นะครับโอ้ น่าเวทนานะสสนะสสส้มนะ เดี๋ยวมันคงจะรู้ชะตาคงโดนตัดสิทธิ์44 สสมันก็เลยรู้ชะตา นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ